ป๋องพิมพ์แข สุดเศร้าโพสต์คิดถึงลูกชาย ดีเจแมน วันแม่ปีนี้ไม่ได้ไปกราบเท้าแม่ ด้านลุก ชาญวิทย์น้องของใบเตยคอมเมนต์สั้นๆรักแม่ค่ะ วันแม่แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คุณแม่คุณลูกในวงการบันเทิงหลายๆท่านก็ได้ใช้เวลานี้ หยุดพักผ่อนและทำกิจกรรมร่วมกันเล็กๆน้อยๆในครอบครัว ทั้งยังได้ออกมาอัพอินสตาแกรมให้แฟนๆ ได้ชมกันอีกด้วยแต่ล่าสุดวันเสาร์ที่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่ป๋องพิมพ์แขกุญชร ณ อยุธยา ก็ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมเช่นกัน แต่เป็นการโพสต์คิดถึงดีเจแมนพัฒนพลกุญชรแทน โดยคุณแม่ป๋องพิมพ์แขได้โพสต์ภาพดีเจแมนขณะที่กำลังก้มกราบแม่ภายในอุโบสถของวัดแห่งหนึ่ง พร้อมระบุข้อความใต้โพสต์คิดถึงลูกชายสุดหัวใจ โดยระบุว่าปีนี้คุณแม่คิดถึงดีเจแมนมาก เนื่องจากลูกชายไม่ได้มากราบเท้าอย่างเช่นทุกปี อย่างไรก็ตามได้อวยพรขอให้บุญรักษาและคุ้มครองลูกชายของตน ปีนี้แม่คิดถึงมากไม่ได้กราบเท้าแม่เหมือนทุกปีบุญรักษาพระคุ้มครองนะลูก โดยจากโพสต์นี้ลุกซ์ชาญวิทย์ทวีสินน้องของใบเตยสุธีวันกุญชรนักร้องสาวภรรยาของดีเจแมนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์อินสตาแกรมดังกล่าวของคุณแม่ป๋องด้วยข้อความสั้นๆว่ารักแม่ค่ะ ในวันแม่แห่งชาติปีนี้อาจมีลูกๆหลายท่านไม่สะดวกเดินทางกลับไปเยี่ยมเยียนคุณแม่ อย่างไรก็ตาม ขอให้โอกาสลูกๆทุกท่านรวมถึงคุณดีเจแมนได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมเยียนคุณแม่ เพื่อให้ท่านได้คลายคิดถึงลูกบ้างสักหน่อยก็จะเป็นการดีไม่น้อยค่ะ